แต่ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็น พอไม่มีอเมริกาช่วย ไม่มีอเมริกาสู้ด้วยเนี่ย กลัวกันหมด โดยปกติเนี่ยต้องข้ามน่านฟ้าของอัฟกานิสถานไปด้วยถูกไหม แต่รอบนี้เนี่ยเขาเข้ามาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่ๆตกใจวกกลับ สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายพวกผมในช่อง zystem นะครับ วันนี้มาเรื่องของตาลีบันและอัฟกานิสถานกันหน่อยที่ตอนนี้หลายๆคนให้ความสนใจและทั่วโลกก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะ ติดตามสถานการณ์แถมยังติดตามสายการบินติดตามเรื่องของเครื่องบินที่บินเข้าบินออกน่านฟ้าอัฟกานิสถาน เพราะว่าตอนนี้เครื่องบินมากมายเนี่ยเลี่ยงเส้นทางนี้แล้ว แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่โด่งดังมากทั่วโลกก็เห็นกันเยอะแชร์ต่อกันเยอะคนไทยก็เห็น ก็คือคลิปที่ชาวอัฟกานิสถานจำนวนมากพยายามปีนขึ้นเครื่องบิน โดยมีคลิปหนึ่งก็คือปีนขึ้นเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์ แต่มีคลิปหนึ่งที่ปีนขึ้นบนเครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เครื่องบิน C17 เป็นเครื่องบินขนส่งทางกองทัพสหรัฐ ซึ่งก็เขียนชัดเจนว่า US Air Force เขาพยายามจะปีนขึ้นโดยพยายามเกาะทุกส่วนที่สามารถเกาะได้ ล้อก็จะพยายามเกาะคนมากมายก็วิ่งตาม อันนั้นคือภาพตอนเริ่มต้น โดยที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะบินขึ้น ภาพนี้ก็ทำให้รู้สึกหดหู่ใจและทำให้เห็นใจมาก แต่ก็แน่นอนว่าทางกองทัพสหรัฐจะช่วยก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามาเพราะภารกิจของเขาภารกิจเดียวต้องรับคนของเขากลับไปก่อน แล้วต่อให้รับเพิ่มคนได้ก็คงรับไม่ได้ เพราะทุกคนต้องวิ่งไปตามขั้นตอน ไม่งั้นรับไปไปประเทศเขาหรือไปประเทศปลายทางก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ถึงเวลาถ้าอยากไปก็อาจจะต้องทำตามกระบวนการอะไรแบบนั้น แล้วก็มีรายงานว่าคนที่พยายามจะเกาะจะเข้าเครื่องบินให้ได้เนี่ยทางทหารสหรัฐกองทัพก็มีการยิงสกัดยิงเตือน รวมถึงพยายามใช้ฮอเนี่ยมารบกวนทำให้ฝูงชนจะได้แตกกระเจิงอะไรแบบนั้น แต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เกาะไปได้ แต่คือเป็นส่วนที่เกาะริมๆที่คิดว่าเข้าไปในเครื่องไม่ได้ เพราะว่าแน่นอนว่าเขายิงเตือนเนี่ยเพื่อไม่ให้สามารถเข้าไปได้ อาจจะไปก่ออะไรไม่ดีหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวฝูงชนเข้าไปพังแน่ จะไปยึดเครื่องบินจะไปอะไรวุ่นวายอีกจนสุดท้ายภาพที่เจ็บใจที่สุดเป็นวิดีโอที่หลายๆคนก็พูดถึงก็คือมีคลิปคลิปหนึ่งที่ถ่ายตอนที่เครื่องบินบินแล้วมีคนตกลงมาจากเครื่องบิน ซึ่งก็คือเครื่องบิน C17 นี่แหละท้องใหญ่ๆก็คือเป็นลำนี้ คนกลุ่มนั้นที่เกาะไปด้วยเนี่ยมีหลักๆเห็นอยู่2คน2เงาที่ตกลงมาเสียชีวิตแน่นอน ในจุดนี้บางคนสายจีนสายอะไรก็ตามพยายามจะคอมเมนต์จะใส่ร้ายบอกว่าเนี่ยสหรัฐเนี่ยโยนเขาลงสหรัฐถีบลงหรือยิงเขาลงอะไรแบบนั้น แต่ความจริงผิดเพี้ยนไปหมด ตรงนี้เนี่ยทำให้เห็นได้ชัดว่าการศึกษาสำคัญขนาดไหน การเข้าถึงการศึกษาการได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยสำคัญมาก หลายๆประเทศที่มีสงครามที่มีคนโลภคนหิวอำนาจอยากเป็นใหญ่เป็นโตในตะวันออกกลาง รวมถึงในแอฟริกาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเด็กๆที่ลำบากเยอะ คนที่เติบโตมาแบบลำบากมีเยอะ เพราะว่ามันมีกลุ่มคนหลายกลุ่มคนที่จะแย่งอำนาจกันไม่จบไม่สิ้น สงครามก็เกิดขึ้น การศึกษาก็เข้าไม่ถึง บางครั้งเนี่ยกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยครอง ก็ไม่ให้มีการศึกษาเด็กห้ามศึกษาหรือเด็กผู้หญิงห้ามมีการศึกษาอะไรแบบนี้ลำบากมาก ถ้าสมมุติกลุ่มคนที่เกาะเครื่องบินไป เขาได้มีรับการศึกษาดีๆเนี่ยเขาจะรับรู้ใช่ไหมฮะรู้ว่าอ้าวการเกาะเครื่องบินแบบนี้ขึ้นบนที่สูงอันตรายนะ เพราะว่าการที่เครื่องบินบินสูงอยู่ที่เพดานบินประมาณ 30,000 ฟุต ไปจนถึง 40,000 ฟุต ซึ่งก็เทียบเท่าเป็นกิโลเมตรก็ประมาณ 9 กิโลเมตรถึง 12 กิโลเมตร ระดับความสูงคือยิ่งสูงจะยิ่งหนาวนะฮะอันนี้มีหลายปัจจัยละซึ่งจะเป็นการโต้แย้งถึงคนที่มาแย้งว่าสหรัฐถีบเขาลงอะไรนะอันนี้คือยิ่งสูงจะยิ่งหนาวนั่นแปลว่าในชั้นบรรยากาศเรานะฮะระดับ 9-12 กิโลเมตรคืออยู่ในชั้นบรรยากาศเราคือโทรโพสเฟียร์โทรโพสเฟียร์ก็ตั้งแต่ของเราเนี่ยไปจนถึง 12 กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะพอสูงสุดถึงประมาณสูงสุดของชั้นบรรยากาศ 12 กิโลเมตรจะมีอุณหภูมิประมาณติดลบ 60 องศานั่นก็คือความสูงประมาณ 40,000 ฟุตซึ่งไม่รู้ว่าเครื่องบินเนี่ยบินสูงระดับไหนอีกส่วนหนึ่งก็คือยิ่งสูงเนี่ยความกดอากาศก็จะยิ่งต่ำมันมีผลต่อระบบหายใจนะฮะ ยิ่งต่ำยิ่งต่ำยิ่งไปออกนอกอวกาศคือสูญญากาศเลยไม่มีอากาศแต่ของเราคืออยู่ในชั้นบรรยากาศแต่อยู่บนไงฮะความกดอากาศจะน้อยอากาศจะเบาบางอ่ะทำให้หายใจลำบากออกซิเจนน้อยซึ่งส่งผลอาจจะส่งผลให้สลบก็ได้หลายๆอย่างมันประกอบกันอย่างแรกก็คืออากาศที่หนาวเย็นเกินไปอย่างที่2ก็คืออากาศออกซิเจนเนี่ยหายใจลำบากมีอย่างที่3อีกอย่างที่3นี่ก็คือความเร็วของเครื่องบินถ้าเครื่องบินบินเร็วนี่คือแน่นอนว่าปลิวอยู่แล้วฮะ ปกติรถแค่ขับสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเอามือยื่นออกไปลมก็แรงถูกไหมฮะอันนี้อยู่บนเครื่องบินแล้ว C17 เนี่ยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณเกือบๆ1มัค หรือประมาณ900กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ปลิวแน่นอน ต่อให้บอกว่าตัวเองทนร่างกายทนไหวแต่คือปลิวอะจับไม่อยู่แน่อะไรประมาณนั้นเพราะตรงนี้แหละถ้าสมมุติเขาได้รับการศึกษาที่โอเคที่ดีพอเนี่ยเขาจะรู้ว่าการขึ้นเกาะขึ้นแบบนี้ไม่มีทางรอด ถามว่าเขาอยากปลิดชีพตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่แน่นอนเพราะถ้าเขาอยากปลิดชีพตัวเองเขาใช้วิธีอื่นได้เยอะแยะแต่ทำไมเขาต้องลำบากตัวเองเพื่อเกาะเครื่องบินไปด้วยนั่นคือเขาอยากเอาตัวรอดเขาก็ไม่คิดไงฮะ ก็คิดว่าก็คงเกาะขึ้นไปแล้วนั่งไปด้วยก็จบไปถึงปลายทางแล้วก็เดินลงมาแค่นั้นก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะเขาไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอไม่ได้รับการศึกษาเขาก็คิดว่าอะไรก็ง่ายไปหมดตรงนี้ก็ถือว่าน่าสงสารแต่ก็หวังว่าในยุคใหม่อาจจะมีการปรับปรุงก็ได้ซึ่งรัฐบาลเก่าตอนนี้ก็หนีไปแล้ว แล้วก็มีข่าวมาเพิ่มเติมจากที่รัสเซียกล่าวหาประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานเนี่ยบอกว่าหอบเงินหนีไปด้วยนะเพราะก่อนหน้านี้ข่าวก็คือหนีไปละหอบเงินไปด้วยเขาว่าอย่างนั้นแต่ไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมยังไงนะทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่สหรัฐถอนทหารในอัฟกานิสถานเพื่อกลับประเทศก็ไม่อยากอยู่ต่อแล้วมันเปลืองงบประมาณมันเกิดการสูญเสียมหาศาลแถมยังฝึกไปก็ไม่ได้อะไร ไม่ใช่เป็นต้นเหตุนะเรื่องที่สหรัฐถอนทหารไม่ใช่ต้นเหตุต้นเหตุคือพวกเนี้ยบ้าอำนาจจะยิงจะบึ้มจะเอาอำนาจอย่างเดียวเลยไม่เกี่ยวแต่คือเหตุชนวนที่ทำให้เกิดอันนี้เพราะว่าสหรัฐเคยช่วยเหลือเคยครองไว้อยู่ตลอดอยู่ๆถอนไปพวกนี้ก็ลุกคืบเข้ามาเพื่อจะยึดทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วในกรณีนี้ไม่ใช่ว่าตาลีบันเก่งมากโอ้โหอาวุธทันสมัยหรือว่ามีความยุทธวิธีเก่งไม่ใช่เลยแต่เป็นเพราะกองทัพอัฟกานิสถานเนี่ยมีปัญหาหรือว่าอ่อนแอจนแบบไม่โอเคมากเดี๋ยวผมอธิบายต่อให้ฟังว่าเป็นเพราะทำไมอ่อนแอขนาดนั้นจริงๆมีเหตุมีผลทีนี้ถ้าถามว่าตาลีบันเนี่ยเก่งขนาดไหนตาลีบันนี่เก่งกระทั่งภายในเดือนนิดๆสามารถยึดจนหมดประเทศได้ ตามข้อมูลอันนี้คือรูปข้อมูลจากทาง BBC นะ BBC ก็วิเคราะห์แล้วก็ทำเป็นแผงภาพให้ดูเลย รูปของ BBC เนี่ยเขาก็เริ่มตั้งแต่ 9 กรกฎาคม โดยตอนนั้นทางตาลีบันก็ยึดพื้นที่ยึดเขตแดนมาได้เนี่ย 90 พื้นที่ 90 เขต สีแดงคือพื้นที่ที่ตาลีบันยึดได้นะ สีน้ำเงินคือพื้นที่ของรัฐบาลอัฟกานิสถานปกติก็คือที่อเมริกาไปช่วยนั่นแหละ แล้วก็สีส้มคือพื้นที่ที่ยังคงกำลังสู้รบกันอยู่กำลังโต้แย้งกันจะเอาให้ได้แย่งกันให้ได้ประมาณนั้น ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดว่าตาลีบันถือว่ามีพื้นที่ไม่น้อยอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้มากเกินกว่าที่รัฐบาลยึดอยู่ จนมาถึงวันที่ 15 เพิ่มขึ้นแบบเป็นอัตราเร่งที่สูงมาก 345 พื้นที่นี้ตาลีบันยึดมาได้จนเกือบจะหมดของ government ของรัฐบาลเหลือเพียง 12 เขต ซึ่งก็เมืองหลวงก็ยังคงอยู่ตอนนั้น จนมาวันที่ 16 ก็คือเมื่อวานนี้ที่คนพูดถึงกันเยอะคนติดแฮชแท็กคนออกมาวิจารณ์ก็คือวันที่ 16 นี้เอง ยึดไปทั้งหมด 391 เขต รวมถึงเมืองหลวงด้วยนะฮะ ไอ้ที่หนักก็คือเมืองหลวงโดนยึดไปแล้วเนี่ยแหละทำให้คนมากมายต้องหนีตาย กลัวว่าอนาคตตัวเองจะมีชีวิตเป็นยังไงต่อไป ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็คือเกิดขึ้นจริงมีภาพจริง ๆ ต้นทางก็ถ่ายมาจริงๆนะเผยแพร่ให้เราดู เพราะฉะนั้นถ้าในอดีตเราคงไม่ได้เห็นภาพเหล่านี้ เราคงจะเห็นข่าวปลอมจากจีนจากรัสเซียที่คอยปั่นๆให้เราเข้าใจผิดๆหาว่าเนี่ยข่าวปลอม พวกตะวันตกเนี่ยตั้งใจถ่ายรูปเพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกตื่นตระหนก รู้สึกมองว่าประเทศเหล่านี้ไม่ดีอะไรแบบนั้น แต่ทุกวันนี้เราเห็นภาพจริง แล้วถ้าย้อนไปก่อนหน้าพื้นที่ที่ตาลีบันมีนี่คือน้อยมาก ตัวตาลีบันเองยังต้องหลบๆซ่อนๆ ต้องแอบในที่มืดแอบในที่ลับ ต้องแอบในชายแดน เพราะว่าตอนนั้นสหรัฐก็รุกจนควบคุมได้อยู่ได้ดีอะจนกระทั่งเนี่ยแหละฮะถอนทหารเริ่มถอนทหารของสหรัฐคือเดือนพฤษภาคม เริ่มถอนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละจะเห็นได้ชัดว่าเดือนกรกฎาคมก็มีของตาลีบันเยอะแล้ว แล้วก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งเนี่ยที่เผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะทำให้หลายๆคนเนี่ยเห็นใจมากก็คือผู้หญิงที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวหนึ่งเขาก็มองว่าโลกเนี่ยทิ้งพวกเธอไปหรอทำไมอยู่ๆทิ้งพวกเธอไปแบบนี้ได้ยังไง ก็คงเห็นอนาคตในอดีตก็เห็นมาแล้ว โดนควบคุมหนักขนาดไหน ตาลีบันเคยยึดครองอัฟกานิสถานมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาอธิบายพื้นเพอธิบายย้อนอดีตว่ามันมีอะไรมาบ้าง นั่นแหละฮะคำพูดของเธอและเสียงสั่นเครือเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเธอเสียใจมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสหรัฐไม่ได้ทอดทิ้งหรอก ในอดีตจริงๆสหรัฐถือว่าช่วยมาตลอด 20 ปี 20 ปีนี่คือไม่น้อยนะฮะ สงครามต่อต้านการก่อการร้ายเพื่อมาจัดการกลุ่มก่อการร้ายนี่แหละ แล้วได้ผลสำเร็จด้วยสหรัฐจัดการจนแบบหลบไปในเขาหลบไปในชายแดนอะไรก็ตาม ต้องหลบหลบซ่อนๆ สหรัฐมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็จัดการได้ง่าย ยิ่งถ้าอยู่ในภูมิประเทศที่แบบปกติ อันนั้นง่ายแน่ แต่ประเด็นคืออัฟกานิสถานเนี่ยภูมิประเทศซับซ้อนมาก การสู้รบเนี่ยก็อาจจะต้องโดนรูปแบบกองโจรโจมตี ซึ่งสหรัฐก็ไม่อยากแลกด้วยชีวิตของทหารนะ แต่ส่วนใหญ่สหรัฐก็โจมตีทางอากาศเพื่อไม่ให้สูญเสียกำลังพลแต่มาในวันนี้ 20 ปีผ่านไปสหรัฐเสียงบไปมหาศาล ทุ่มแรงกายแรงใจนะ เข้าไปฝึกซ้อมกับอัฟกานิสถานเยอะแยะไปหมด แต่สุดท้ายคือทำไปแล้วเนี่ย อีกฝั่งกลับดูเหมือนไม่อยากทำอะไรไม่มีกระจิตกระใจอ่ะ แล้วคนฝึกจะอยากฝึกต่อแล้วฮะ ฝึกมานานนะ 20 ปีนี่คือดีมาก แล้วคือไม่ได้คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ ย้อนไปก่อนหน้าเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาคิด คิดว่าอัฟกานิสถานจะเอาอยู่นะคิดว่ากองทัพอัฟกานิสถานต้องเอาอยู่แน่ๆแหละอันนี้คือแบบใช้เวลาเดือนเดียวมันเร็วเกินไปเพราะอะไรเพราะว่ากองทัพอัฟกานิสถานมีเทคโนโลยีของสหรัฐสหรัฐมีเผยแพร่เทคโนโลยีบางอย่างมีการฝึกซ้อมทหารให้นะมีการฝึกซ้อมยุทธวิธีตามรูปนี้เราก็เห็นนะนี่คือการฝึกซ้อมแบบสหรัฐให้กับกลุ่มกองทัพอัฟกานิสถานและยังมีอีกจุดหนึ่งคือกองทัพอัฟกานิสถานมีจำนวน 300,000 นายนะเยอะกว่ากองทัพตาลีบันตาลีบันมีกองทัพเท่าที่เขาคำนวณมาคือราวๆ 80,000 นาย 300,000 กับ 80,000 แต่ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นพอไม่มีอเมริกาช่วยไม่มีอเมริกาสู้ด้วยเนี่ยกลัวกันหมดและไอ้ที่ตาลีบันยึดได้เร็วไม่ใช่เพราะว่าสู้แล้วแพ้นะแต่คือหลายคนเนี่ยหนีเพราะกลัวรวมถึงตาลีบันก็ยังมีวิธีของเขาด้วยการส่งวิธีการทางโซเชียลมีเดียอะไรก็ตามเนี่ยให้คนรู้สึกกลัวว่าถ้าคุณเนี่ยยอมแพ้คุณจะไม่เป็นไรเลยฉันจะไม่ทำอะไรคุณแต่ถ้าคุณสู้ก็อาจจะอันตรายก็ได้อะไรแบบนั้นซึ่งทหารก็แบบกลัวทั้งนั้นฝึกมาตั้งนานอเมริกาอุตส่าห์ฝึกยุทธวิธีตั้งนานมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเหนือกว่าเห็นนะแต่กลับไม่เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างเอาตัวรอดบางคนยอมจำนน ก็มีบางคนอาจจะสู้บ้างแต่คือมันน้อยอะเหตุผลพวกนี้แหละทำให้ตาลีบันยึดได้รวดเร็วมากเพราะบางพื้นที่บางเขตแทบไม่ต้องสู้อะไรเลยแล้วก็ยังรวมถึงมีการทุจริตในกองทัพอีกนะฮะหลายๆอย่างมันทำให้เห็นได้ว่าเหมือนทุกคนเนี่ยเห็นแก่ตัวเองเอาแต่ตัวเองเป็นหลักพอตัวเองเนี่ยกลัวก็ไม่เอาพอตัวเองอยากได้ก็เอาตัวเองอยากหนีก็หนีอะไรแบบนั้นอ่ะเรื่องทุจริตก็เป็นปัญหาใหญ่สื่อต่างประเทศหลายๆสื่อก็จับตามองพูดถึงกันเยอะผมก็แอบคิดนะว่าอาวุธที่อเมริกาให้ไปเนี่ยไม่รู้ไปแอบขายคนอื่นหรือว่าแอบขายตาลีบันหรือเปล่าอันนี้ก็แอบคิดเฉยๆนะเพราะว่ามันเคยมีคลิปหนึ่งที่ทางสื่อจีนเปิดผมก็ดูสื่อจีนด้วยนะควบคู่ไปพร้อมกันดูว่าจีนเสนอข่าวแบบไหนก็มีการเปิดภาพที่ว่าตาลีบันมีคลังแสงอเมริกาอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งนะเปิดเข้าไปก็บอกว่าเนี่ยเป็นของอเมริกาอะไรแบบนั้นซึ่งก็ผมก็แอบคิดตรงนี้แหละว่าเฮ้ยทุจริตเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าแอบขายอาวุธที่อเมริกาส่งให้เนี่ยไปให้พวกนี้หรือเปล่าไม่งั้นแบบนี้สุดท้ายก็คือทุกคนทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นไม่ได้คิดเพื่อประเทศชาติคิดเพื่อประชาชนจริงๆแล้วก็อีกหลายปัญหาทั้งหมดนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้อัฟกานิสถานโดนยึดและรวมถึงเป็นสิ่งที่ทำให้อเมริกาต้องออกมาแล้วเพราะที่ผ่านมา 20 ปีถ้าทุกๆคนช่วยกันน่าจะได้แต่คือไม่ช่วยกันอเมริกาทำอยู่คนเดียวหลักๆคืออเมริกานำเนโต้เข้าไปคือช่วยได้อเมริกาช่วยได้จนเกือบจะเกลี้ยงแต่คือกลุ่มเหล่านั้นก็ยังคงหลบๆซ่อนๆบางคนให้ความช่วยเหลืออะไรแบบนั้นสุดท้ายก็เลยกลับมาเฟื่องฟูได้ใหม่และในช่วงที่สหรัฐยังคงยึดครองยังคงอยู่ในพื้นที่เนี่ยตอนนั้นก็มีข่าวจากพวกสื่อจีนใส่ร้ายบล็อกเกอร์จีนจ้างในไทยก็ใส่ร้ายเห็นไหมไปเพราะมีผลประโยชน์ ไปเพราะเนี่ยได้เงินได้ค่าน้ำมันยึดบ่อน้ำมันบ้าบอในตะวันออกกลางเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็มีคนเชื่อไม่น้อยพอสมควรนะแต่ในยุคนี้เนี่ยบล็อกเกอร์จีนจ้างไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องพวกนี้ออกสื่อนะแต่ยังกล้าพูดแบบลับๆโพสเฉยๆกล้าแต่ถ้าสมมติพูดออกสื่อแบบดังเนี่ยไม่กล้าเพราะว่าคนโต้แย้งได้เยอะตรงนี้ก็เป็นปัญหาแต่ก็สหรัฐก็ไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจเสียงอะไรพวกนี้แต่คือมันไม่ค่อยโอเคนะผมไม่ชอบให้คนเข้าใจอะไรผิดๆแบบนี้แต่ในทุกวันนี้ต่างออกไปแล้วเพราะทุกๆคนสามารถเข้าถึงข้อมูลแบบไม่จำกัดเราดูข้อมูลได้หมดเราจะดูสื่อจีนเราจะดูสื่ออเมริกาสื่อตะวันออกกลางเราดูได้หมดของจริงของปลอมอะไรก็ดูได้แล้ววิเคราะห์เอาเองหาความจริงเอาเอง สื่อใหญ่ดูได้หมด ถ้าเราไม่ได้อยู่ในประเทศเผด็จการที่ปิดกั้นอินเทอร์เน็ตนะ เพราะฉะนั้นการโดนปั่นหัวก็ยากมากขึ้น ยังมีอยู่แหละแต่คือยากมากขึ้น อ๋ออีกเรื่องหนึ่งอีก ที่อเมริกาถอนทหารเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ฝึกซ้อมให้ดีนะ ว่าจะให้แบบเพื่อรบกับตาลีบันไม่ใช่ อเมริกาก่อนหน้าในยุคทรัมป์เนี่ยมีการทำสัญญากับตาลีบันแล้วนะเขาเรียกกันว่าสัญญาสันติภาพลงนามในข้อตกลงสันติภาพ เพื่อให้เกิดความสงบ แล้วก็มีสัญญาหลายข้อที่สำคัญมากก็คือไม่ให้ตาลีบันเนี่ยให้ที่พักพิงหรือให้อัลกออิดะเข้ามาในพื้นที่ คือตาลีบันกับอัลกออิดะนี่คนละอย่างนะไอซิสก็คนละอย่างอีก อันนี้ก็3หน่วยงานนี้ที่ดังๆที่เรารู้จักกันนะ แต่คือที่เราพูดถึงตอนนี้คือตาลีบันที่มักจะหมกมุ่นอยู่แถวๆอัฟกานิสถาน โดยก่อนหน้าเขาก็พยายามจะยึดหลายที่อยู่ แต่คือในวันนี้อัฟกาเขาสำเร็จอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอเมริกาไปก็จริง แต่อเมริกาพยายามจัดการทุกอย่างให้ลงที่ให้เข้าที่เข้าทางให้ไม่เดือดร้อนหนัก ต้องมีข้อตกลงแล้วโอเคตาลีบันโอเคกับข้อตกลงกันเรียบร้อย แต่ทีนี้เห็นไหมฮะพอตาลีบันมายึดก็พยายามพูดว่ามาแบบสงบ ไม่อยากทำร้ายใคร ก็คือยึดแล้วสุดท้ายจะบริหารแบบดีอาจจะปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไป แล้วพวกกลุ่มก่อการร้ายพวกนี้ชอบมาก ชอบก็คือรัฐที่อ่อนแอ รัฐที่มีความขัดแย้งภายใน อันนี้แทรกแซงง่ายเข้าไปยึดง่ายมาก เพราะว่าขัดแย้งกันเองอยู่แล้ว ระบบไม่ดีรัฐไม่มั่นคงมีการทุจริตการทุจริตเป็นเรื่องใหญ่มาก มันส่งผลให้รัฐลำบากล้มเหลวประชาชนลำบาก แล้วก็ต้องมีปัญหากันภายใน ซึ่งมันไม่โอเคนะ ไทยก็อย่าทุจริตกันนะ มันไม่ดีมันมีปัญหาในภายหลังแน่นอนนั่นถือว่าเห็นแก่ตัวมาก เหมือนกันฮะแบบนั้นเห็นไหมฮะซีเรียก็มีปัญหาเยเมนก็เหมือนกันตาลีบันเนี่ยเล็งเยเมนไว้ก็มีส่วนหนึ่งอยู่ในเยเมนเหมือนกันรวมถึงมีประเทศอื่นอีกหลายประเทศที่มีปัญหาภายในอย่างโซมาเลียก็เหมือนกันข้ามไปแอฟริกาเลยก็พยายามจะอยากได้พื้นที่ตรงนั้นเหมือนกันกระจายไปทั่วเหล่านั้นก็คือรัฐที่อ่อนแอทั้งนั้นเลยแล้วถ้าเรามาดูฝั่งของไบเดนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็มีสื่อเข้าไปถามไบเดนเหมือนกันว่าไบเดนเนี่ยเห็นสถานการณ์แบบนี้ที่ตาลีบันยึดครองเมืองหลวงเขายึดครองแทบทั้งประเทศแล้วเนี่ยไบเดนยังจะเปลี่ยนใจเรื่องของการถอนทหารไหมไบเดนก็ตอบว่าไม่ เพราะว่าเรามีการปรึกษามีการพูดคุยมีการหารือเยอะมากกับทุกหน่วยงานทุกที่เกี่ยวข้องพยายามหาข้อยุติเรื่องนี้แล้วก็เรามีการฝึกซ้อมทหารเขากว่า 300,000 นายอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปก็คือเนี่ยไบเดนเขาก็พูดไว้มีการฝึกทหารกองทัพของอัฟกานิสถานกว่า 300,000 นายซึ่งก็เพื่อให้เขาสู้เองได้มีการสนับสนุนยุทธภัณฑ์มีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าแน่นอนสามารถสู้ได้แล้วก็รวมถึงกองทัพสหรัฐสูญเสียกำลังพลไปหลายพันนายนะเท่าที่เห็นก็คือประมาณ 3,500 นายที่ต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์ของอัฟกานิสถานนี้แล้วก็ยังมีจำนวนเงินที่สูญเสียไปกว่า1ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดที่สหรัฐเคยมีมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็สื่อให้เห็นว่าอเมริกาก็เสียมามากพอแล้วแล้วถ้าอเมริกาทำต่อไปอีกฝั่งไม่มีกระจิตกระใจจะทำอีกฝั่งเนี่ยอ่อนแอนิดหน่อยก็กลัวไม่ได้มีความฮึดสู้หรือไม่ได้มีการคิดเพื่อคนอื่นคิดเพื่อครอบครัวหรืออะไรก็ตามอ่ะคิดเพื่อประเทศ แบบนี้มันก็สู้ไม่ได้เสียเปล่า เราจะสนับสนุนต่อได้ยังไงถูกไหมฮะผมก็เลยมองว่าสหรัฐอเมริกาคงจะตัดสินใจถูกแล้ว ถ้าสมมติอยู่ต่อเนี่ยเห็นไหมฮะฝึกซ้อมไม่ได้ผลไม่สู้เลยแถมประธานาธิบดีเขาก็หนีอีกแล้วที่ลุกง่ายก็เห็นได้ชัดว่าที่ลุกคืบเข้ามาเร็วขนาดนี้เพราะไม่สู้หรืออาจจะมีแต่คือน้อยมากมันก็เลยดูมันเหนื่อยเปล่ามันเหมือนกลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเหนื่อยเปล่าอะแล้ว20ปีไม่ใช่น้อยๆถ้าแบบว่าฝึกมา2ปีก็อีกเรื่อง20ปีนี่คือช่วยแบบสุดๆแล้วนะต่อมาก็เป็นจุดสำคัญก็คือน่านฟ้าของอัฟกานิสถานตอนนี้ไม่มีใครกล้าบินเข้าแล้วนะฮะถ้าย้อนไปดูก่อนหน้าเมื่อสักวันที่15 16คาบเกี่ยวนะจะ16เนี่ยเครื่องบินยังบินข้ามไปกันมาปกติไม่มีใครมีปัญหาแต่พอหลังจากยึดเมืองหลวงก็คือวันที่16เสร็จเครื่องบินก็เริ่มไม่กล้าบินแล้วมันก็มีสายการบินหนึ่งจากสหรัฐอเมริกาที่น่าสงสารมากนะฮะบินจากชิคาโกเพื่อจะมาลงที่เดลีของอินเดียนะจากอเมริกามาลงอินเดียโดยปกติเนี่ยต้องข้ามน่านฟ้าของอัฟกานิสถานไปด้วยถูกไหมแต่รอบนี้เนี่ยเขาเข้ามานิดนึงแล้วนะเข้ามาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็อยู่ๆตกใจวกกลับ ซึ่งก็คาดว่าอันนี้ก็คาดว่าทางศูนย์กลางอาจจะเพิ่งแจ้งเตือนมาอาจจะเพิ่งสั่งการแบบกระทันหันว่าห้ามเข้านะอันตรายซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าทุกชีวิตในเครื่องบินสำคัญมากเขาต้องระวังตัวให้ดีเพราะกลายเป็นว่าตอนนี้เขาไปลงที่เดลีไม่ได้เขาต้องวกไปที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปลงที่เมืองชาจาแล้วก็รอที่จะต่อไปที่เดลีอีกทีนะเพราะว่าก็คาดว่าอาจจะเติมน้ำมันมาไม่ได้เกินมากนักแบบใกล้เคียงก็เลยต้องวกไปที่นั่นก่อนไม่งั้นถ้าสมมติอ้อมอัฟกานิสถานนี่คือเพิ่มระยะทางพอสมควรเลยนะเขาก็เลยนั่นแหละจอดที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอีกทีรวมถึงเครื่องบินลำอื่นๆก็เหมือนกันตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้าน่านฟ้าอีกแล้วทุกคนบินอ้อมกันหมดซึ่งก็ต้องค่าใช้จ่ายมากขึ้นอ่ะต้องเติมน้ำมันในปีกมากขึ้นเพื่อจะได้ไปได้ไกลขึ้นต้องอ้อมมากขึ้นสุดท้ายทุกชีวิตก็สำคัญหมดอย่าไปเสี่ยงดีกว่าต่อให้เขาไม่มีอะไรต่อให้ดูไม่ได้อันตรายใช่ตอนนี้ทางตาลีบันบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้รุนแรงอะไรซึ่งก็ใช่ตามภาพที่เห็นก็มีแต่คนกลัวแต่ยังไม่ได้มีการกราดอะไรแบบนั้นที่แบบดูหดหู่นะแต่คือทุกๆคนกลัวแล้วแล้วก็ ตอนเช้านี้เนี่ยก็มีเครื่องบินแค่บางลำเป็นเครื่องบินเล็กเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยบินอยู่3ลำมีอยู่นะอันนั้นอาจจะเป็นคนมีตังค์แล้วออกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ไม่ใช่เครื่องบินขนส่งทางทหารอะไรเลยนะเป็นเครื่องบินลำเล็กๆเครื่องบินส่วนบุคคลน่ะซึ่งคนก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเครื่องบินที่บินเข้าบินออกเนี่ยคนให้ความสนใจมากนะคนคอยติดตามเครื่องบินในอัฟกานิสถานเยอะสุดท้ายก็เห็นได้ชัดแล้วว่ารัฐบาลของอัฟกานเนี่ยถือว่าอ่อนแอมากพอสมควรทั้งที่ฝึกกันมาดีและผมก็คาดว่ารัฐบาลคงไม่กลับมายึดคืนได้นะดูจากทรงก็คงหนีแล้วอาจจะไปเลยแล้วให้ตาลีบันคงเลยอะไรแบบนั้นเพราะว่าไม่ไหวรวมถึงไม่มีกระจิตกระใจจะสู้นอกเสียจากว่าเขาจะต้องไปฝึกจิตใจที่จะสู้จิตใจที่คิดเพื่อประชาชนคิดเพื่อประเทศได้ตอนนั้นจะสู้ถ้าช่วยกันสู้เนี่ยเอาอยู่นะแต่ถ้าไม่ช่วยกันก็แบบเนี้ยสุดท้ายก็ขอให้อัฟกานิสถานได้พบความสงบโดยเร็ววันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ